สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อันมีตัวรถกระบะ ตัวสูง4ประตูขับ 4 ให้กับคุณลูกค้าได้รับชม และก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกหนึ่งรุ่น ต้องบอกเลยนะฮะตัวรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะหายาก และเป็นที่ต้องการของพี่ๆหลาย ๆ ท่านอยู่แล้วถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้โทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันก็ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.8 ตัว G PRERUNNER 4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อรถปี 2018 นะครับทำไมตัวรุ่นนี้เนี่ยถึงต้องมาแนะนำแบบนี้ด้วยเพราะว่าความต้องการครับเพราะว่าในเรื่องตัวการใช้งานพ่อบ้านหลายๆท่านพี่ๆหลายๆคนคุณลูกค้าหลายๆท่านตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับว่าจะเป็นในเรื่องตัวการขับขี่แต่จริงๆแล้วว่าเราคงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะโตโยต้ารู้กันดีอยู่แล้วความน่าใช้ของตัวมันเองเป็นยังไงนะครับส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเดิมโรงงานรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วรับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่ผมบอกมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับก็สำหรับในส่วนของตัวรุ่นนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับตัวร็อคโคแหละครับแต่ เอาดีว่ามันเป็นตัว 2.8 ท็อปธรรมดาเฉยๆนะฮะกระจังหน้า Rocco นะครับไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวท็อปแล้วนะฮะมีโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็ตัว Daytime Running Light แล้วก็ส่งตัวไฟตัดหมอกนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะครับส่วนใหญ่เนี่ยตัวที่เป็นหน้าแบบนี้เนี่ยจะเริ่มจากปี 2018 up ขึ้นมานะครับบางคันอาจจะมีเป็นตัว 17.18 มีไหมมีบางคันอาจจะเป็น 18.19 ก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยรถมันใหม่ๆรถมันน่าใช้นะฮะแล้วก็เกียร์ออโต้ในเรื่องตัวออปชันแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆที่เขาให้มาพร้อมกับตัวรถด้วยอีกอย่างหนึ่งตัวรุ่นนี้เนี่ยแรกๆที่อ่านเคยได้ทำคลิปวิดีโอไปมันจะเป็นแบบนี้ครับเหมือนกับว่ายกออปชันในตัวรถ SUV มาใส่กับตัวรถกระบะแบบนี้ยกเว้นแต่ว่านี่มันเป็นขับ2แค่นั้นเองนะฮะเพราะว่าบางท่านไม่ชอบขับ4บางท่านอยากได้แค่ตัวขับ2ตรงนี้เราเลยมีตัวเลือกให้หลายแบบแล้วก็คันนี้ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจเก็บไว้ในใจด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดใครชอบยังไงก็เข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันที่ร้านได้นะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าสภาพรถเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่มากนะฮะส่วนของตัวเครื่องนะฮะก็จะเป็นตัว 2.8 นะครับออโต้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะว่าแรงบิดเนี่ยค่อนข้างที่จะมาให้เยอะนะครับเครื่องเดิมนะฮะไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มว่าจะเป็นในส่วนของตัวคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆนะฮะเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปร่งหัวนน็อตครบทุกจุดเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมี warranty ร้านให้ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับ6เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนานอีก 1 ปีเต็มๆขัดสีเคลือบผิวตัวรถ cleaning ตัวรถให้กับคุณลูกค้าใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อตรงนี้เรา service ให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยรับประกันได้เลยว่าได้รถที่ดีและก็มีคุณภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ เราไปดูด้านข้างกันต่อครับ ตัวรุ่นนี้เนี่ยเท่าที่อ่านจำได้นะตอนที่มันออกมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะบอกว่าคนพันแกร่งเหมาะกับรถพันแกร่งอะไรประมาณนี้แหละเป็นคอนเซปต์ของทางโตโยต้าเขาออกห้างป้ายแดงเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณล้านต้นๆน่าอยู่ที่ประมาณล้านต้นๆแต่ณคลิปนี้ไม่ต้องถึงนะถูกกว่าป้ายแดงเยอะโคตรๆนะครับส่วนตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นแม็กอลอยเดิมโรงงานนะฮะขอบ 17 นะครับเนี่ยตรงนี้แหละคืออีกอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนของความแตกต่างถ้าเกิดเป็นตัว Rocco เนี่ยมันจะเป็นตัวอลอยสีดำขอบ 18 นะครับแล้วส่วนของตัวยางเนี่ยเป็นกู๊ดเยียร์นะฮะถามว่าตัวดอกเนี่ยยังเหลือเยอะไหมมันก็เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดตรงนี้คุณลูกค้าซีเรียสแล้วว่ามันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้อันนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยกันอีกทีนึงไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับมือเปิดทั้ง4บานก็จะเป็นแบบโครเมียมแต่ว่า ฝั่งคนนั่งข้างคนขับกับฝั่งคนขับเนี่ยมันจะมีตัว iKey มาให้นะฮะหรือว่าเป็นตัวปุ่มกดไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วนะครับบันไดข้างมีให้ครบนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวสีเนี่ยด้านข้างสวยเสมอกันจนถึงด้านท้ายนะครับสีดำเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งถามว่ามันเป็นตัวสียอดฮิตไหมก็ในส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วว่าบางคนไหนคิดว่าเฮ้ยในเรื่องตัวการดูแลรักษาทำความสะอาดอะไรพวกนี้เนี่ยมันอาจจะยากถูกต้องไหมครับแต่จริงๆแล้วว่าดำโตโยต้าเนี่ยลองสังเกตดูดีนะฮะดำโตโยต้าดำของแบรนด์นู้นดำของแบรนด์นี้ดำโตโยต้าเนี่ยชอบอย่างคือมันจะดำแล้วดำเงาเงาหน่อยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยใส่เป็นพวกแบบออฟโรดเนี่ยสวยใส่เป็นพวกแบบซิ่งซิ่งหน่อยก็สวยเช่นเดียวกันขึ้นอยู่ที่ความชอบแต่ถ้าเกิดเราใช้งานเดิมๆแบบนี้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับอันนี้ก็คืออีกคันหนึ่งนะฮะย้ำนะฮะว่าเป็นตัวขับ2นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอันได้มีการทำคลิปตัวขับ4ให้กับคุณลูกค้าดูแล้วออโต้เหมือนกันนะฮะเพราะนั้นเนี่ยสีนี้ตัวปีแบบนี้มีทั้งขับ2แล้วก็ขับ4แล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้เหมือนกันด้วยนะครับสำหรับด้านท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตัวกันชนท้ายนะครับแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดเดี๋ยวเซ็นเซอร์เนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรมันมีตัวกล้องมองหลังมาให้แล้วเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่เพิ่งหัดขับรถใหม่ๆและถ้าเกิดเรามาใส่กับรถตัวสูงแบบนี้เลยเนี่ยอันว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่ามีตัวกล้องมองหลังให้แล้วแล้วก็อีกอย่างในเรื่องตัวระบบ safety ต่างๆมันไม่ใช่มีแค่ตัวกล้องมองหลังอย่างเดียวเดี๋ยวภายในเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวมือเปิดฝาท้ายตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะแล้วก็ไฟเบรกตรงที่3ก็จะเป็นแบบ LED นะครับรถค่อนข้างที่จะสวยมาก สวยมากจริงๆครับถ้าเกิดไม่ดีจริงไม่น่าใช้จริงอันคงไม่บอกคุณลูกค้าแบบนี้หรอกถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเอามาทำรีวิวเนี่ยมันก็ต้องมีการดูรายละเอียดของตัวรถมาก่อนอยู่แล้วเฮ้ยเป็นยังไงมีอะไรดีไหมหรือว่าใหม่ไหมหรือว่าตรงไหนที่ต้องแก้ไขอะไรอย่างนี้เดิมๆคันนี้กล้าพูดได้เลยรถมันเป็นรถปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวการคิดอีกแบบเนี่ยนะฮะว่ามันน่าใช้นะครับถ้าเกิดเป็นในยุคปัจจุบันตอนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งในตัวเมืองหรือว่านอกตัวเมือง 2.8 เอาอยู่ ในส่วนของตัว body ด้านนอกก็จะประมาณนี้เราเข้าดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของด้านในนะครับตรงนี้เนี่ยตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะมีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินนะฮะแล้วก็เป็นตัวเส้นโครเมียมนะฮะลากยาวนะครับทั้งตัวคอนโซลด้านหน้าและก็ฝากรอบแอร์แล้วก็ด้านแผงข้างประตูนะครับในเรื่องของตัววัสดุเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมันต้องเป็นเกรดค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่อาจจะมีพวกแบบปนหนัง PVC คล้ายๆกับหนังอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัว Airbag เนี่ยมีให้ครบทุกจุดนะครับตรงนี้แหละฮะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อันชอบนะครับเพราะว่าอะไรการคำนึงถึงคนใช้งานเนี่ยหรือว่าความปลอดภัยของคนใช้เนี่ยที่เขาคำนึงถึงตรงนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะว่า safety ค่อนข้างที่เยอะโตโยต้าเนี่ยถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ไม่หวง Airbag นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าความปลอดภัยค่อนข้างที่จะมั่นใจได้เต็ม 100% นะครับแล้วก็ส่วนของตัว ท็อปแบบนี้เนี่ยมีตัว cool box มาให้นะฮะหรือว่าช่องเก็บความเย็นนะครับพอเวลาที่เราออกต่างจังหวัดเนี่ยไปเซเว่นซื้อนงซื้อน้ำเอามาวางไว้อย่างนี้เราก็กลัวว่ามันจะหายเย็นใช่ไหมครับเราก็ใส่ตัว cool box ตรงนี้ได้เลย และก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะสำหรับตัวเครื่องเล่นครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวจอแบบ touch screen นะครับ navi เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ CD วิทยุ MP3 อะไรพวกนี้เนี่ยได้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว setting นะฮะตั้งค่า G-Book อะไรพวกนี้เราสามารถ sync เล่นได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าดี แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งรถมันใหม่มากเลยนะรถมันใหม่มากจริงๆนะครับอันไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนคุณลูกค้าได้เข้าใจว่าความใหม่มันเป็นถึงขนาดไหนมันใหม่มากจริงๆครับเหมือนออกห้างป้ายแดงแหละนะฮะถามว่ารถมันมีการใช้งานมาไหมรถมันมีการใช้งานมานะครับอันนี้อันไม่ปฏิเสธแต่ถ้าเกิดในเรื่องตัวสภาพหรือว่าในเรื่องตัวการดูแลเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดูแลมาอย่างดีนะฮะที่เหลือเนี่ยเราก็มาจัดการเล็กๆน้อยๆสวยกริบนะครับตรงนี้ เราจะสังเกตกันได้อย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเป็นตัวแบบรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นตัวจอของ CHR นะครับก็คือมันจะเต็มตัวกรอบตรงนี้เลยนะฮะมันจะไม่ล้นออกมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบ 17 18 อาจจะมีเป็นบางคัน 18 19 หรือว่า 18 18 อะไรประมาณนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวจอที่เอาของ CHR มาใส่มีนะครับอันนี้ต้องลองสังเกตกันดีๆแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันในการเล่นเนี่ยแตกต่างกันไหมไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับเพื่อเปลี่ยนในเรื่องของตัวความสวยงามแค่นั้นเองนะฮะเพราะว่าบางทีแบบนี้เนี่ยคนอาจจะดูว่าเฮ้ยมันใหญ่มันเทอะทะหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวของ CHR เนี่ยคือมันก็น่าจะประมาณนี้แหละครับแต่ในเรื่องของตัวความยาวเนี่ยมันจะสั้นลงและมันก็จะเรียวขึ้นนะฮะเพื่อว่ามันจะได้รับกับตัวแผงหน้ากากตรงตัวคอนโซลกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะฮะมีตัวจอ LCD ไว้ให้แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่แบบ Dual Zone นะฮะจะเป็นตัวออโต้แบบปกตินะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยออโต้มันจะมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก2อย่างนะครับก็คือในเรื่องตัว auto start stop นะฮะหรือว่ามันเป็นตัวระบบที่ หยุดเครื่องยนต์โดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะฮะ กันล้อหมุนฟรีขนาดออกตัวนะฮะตรงนี้สามารถปิดหรือว่าเปิดได้นะครับถ้าเกิดเราเรียกกันแบบ ภาษาทางการนิดนึงเนี่ยก็คือการล้อหมุนฟรีขนาดออกตัวแหละนะครับหรือว่า traction control ประมาณนี้แล้วแต่คนถนัดเรียกแล้วก็ส่วนของตัวพวงมาลัยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นทั้งหมดมีตัวปุ่มกดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะมีการควบคุมเกี่ยวกับตัวจอ MID ตัว G เนี่ยจอ MID เนี่ยจะเป็นแบบเรืองแสงนะ TFT นะครับก็แสดงในเรื่องของตัวอุณหภูมินะฮะการตั้งค่าต่างๆหรือว่าการแจ้งเตือนต่างๆหรือว่าในเรื่องตัวเข็มทิศนะครับตรงนี้เราลองมาปรับเล่นกันได้อีกทีหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนภาษาได้นะครับบางคนอาจจะถนัดภาษาอังกฤษอะไรนี้ก็ว่ากันไปนะครับส่วนของตัวเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นแบบเรืองแสงนะฮะไฟหน้าออโต้ได้ครับแล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยเนี่ย 2.8 ขับ 2 เนี่ยหรือว่าตัวโฉมปีใหม่ๆอัพขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันดีอยู่อย่างคือเขาจะมีตัว cruise control มาให้แต่ว่าจะเป็นตัว cruise control แบบธรรมดานะฮะก็คือระบบควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัตินะครับมันจะมีทั้งตัว ถามว่า Rocco ขับ 4 เนี่ยมีไหมมีนะฮะแล้วก็ตัว 2.8 ขับ 2 ตรงนี้มีอันนี้ก็แสดงว่าเขาใส่มาให้กับอยู่แล้ว อันนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเราได้เล่นในเรื่องตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เยอะขึ้นนะฮะหรือว่าได้แบบลองเล่นตรงนี้ด้วยลองเล่นตรงนู้นด้วยก็แล้วแต่ความชอบนะครับส่วนกับกระจกนะฮะอันนี้ถือว่าดีเข้าไปใหญ่เลย ก็จะเป็น All Auto นะฮะก็คือปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ส่วนของตัว central lock มีให้นะฮะมองข้างแล้วพับกระจกมองข้างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับลำโพง tweeter คู่หน้าเป็นตัว Engine Start นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องตัวรีโมทครบนะฮะ รีโมททั้ง 2 ดอกนะฮะทั้งตัวกุญแจหลักแล้วก็มีสำรองให้ด้วย อันนี้ถือว่าดีนะครับ ถือว่าครบเซตเลย แล้วก็มาสำหรับตัวเกียร์ครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะสามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 6 speed ด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดขับ 2 เนี่ยเราจะ change เล่นแบบ manual เนี่ยอ่านว่าถ้าเกิดแนะนำนะฮะไว้พอเวลาที่เราไปต่างจังหวัดหรือว่าพวกแบบทางยาวๆ พวกมอเตอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยเราค่อยซัดลองเล่นดูดีกว่า เพราะว่าอันเคยเอาตัวที่มันเป็นออโต้แบบนี้แหละครับไป change ลองไป change ดูนะฮะเพราะว่าเราทำคลิปตรงนี้เนี่ยเราได้บอกกับคุณลูกค้าด้วยเฮ้ยมันถึง 6 speed จริงหรือเปล่า ระยะทางแค่ไหนที่มันต้องถึง 6 speed นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอันว่าระยะทางที่มันไกลๆหน่อยยาวๆหน่อย เราค่อย change เล่นเอานะครับหรือว่าไม่งั้นเนี่ยก็เป็นพวกแบบทางลงทางลาดชันอะไรประมาณนี้นะครับอันถือว่าตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะใช้งานตัว change เนี่ยได้เต็มที่มากกว่านะครับแล้วก็สำหรับตัวมีปุ่ม Eco Mode นะฮะแล้วก็ Power Mode มาให้นะครับส่วนสำหรับตัวเบาะคนขับนะฮะก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับส่วนฝั่งคนนั่งข้างคนขับไม่มี manual ล้วนๆนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะเดินด้วยด้ายขาวนะครับตรงนี้สภาพมันใหม่มาก นะฮะสภาพใหม่มากจริงๆนะครับส่วนของกระจก ไม่มีให้นะฮะตรงที่บังแดดฝั่งคนขับนะครับจะมีเฉพาะฝั่งคนนั่งข้างคนขับอย่างเดียวนะครับที่เก็บแว่นตาไฟอ่านแผนที่ตัวไฟเพดานแล้วก็ในส่วนของตัวภายในเนี่ยคือพื้นที่มันกว้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดเราใช้ในครอบครัวเนี่ยหรือว่าพี่ท่านหนึ่งเป็นพ่อบ้าน นะฮะเป็นพ่อบ้านและมีครอบครัวแล้วเราอยากหารถใช้งานในครอบครัวสักคันหนึ่งไว้พาภรรยาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าออกไปโรแมนติกหน่อยๆนึงหรูนะฮะ สีดำเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับสำหรับในความคิดนั้นเนี่ยคือมันให้อารมณ์สปอร์ต นะฮะมันให้อารมณ์สปอร์ตมันให้อารมณ์เหมือนกับว่า มันดูแพงดูมีราคานะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัวด้านในทั้งหมดทั้งมวลนะฮะรถมันใหม่มากจริงๆครับอันไม่รู้ผมจะพูดว่าไงแต่รถมันใหม่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเล็งเป็นตัวพวกแบบ ขับ2 10ประตูตัวท็อปๆแบบนี้เนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่าทุกอย่างจบเราไม่ต้องไปขวนขวายอะไรทุกอย่างแล้วออปชั่นทุกอย่างมีให้ครบนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายแล้วนะฮะเราดูในส่วนของภายในภายนอกกันหมดแล้ว เดี๋ยวไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนของตัว 2.8 ตัว G ขับ 2 คันนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่เข้ามาใหม่ภายในเดือนกรกฎาคมนะฮะเพื่อให้คุณลูกค้าได้มาเลือกสรรและก็ได้มาใช้บริการกับทางร้านเรา ตรงนี้ถ้าเกิดสนใจหรือว่าอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมยังไง โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ ส่วนสำหรับออปชันอื่นๆ หรือว่าตรงไหนที่คุณลูกค้ายังไม่เข้าใจ อยากสอบถามในเรื่องของตัวออปชันในตัวรถก็สอบถามมันเข้ามาได้ เดี๋ยวตรงนี้อ่านมาอธิบายให้ แต่ถ้าเกิดเอาหลักๆเลย เข้ามาที่ร้านดีกว่าครับ เราได้ไปทดลองขับกันด้วยนะฮะ สุดท้ายแล้วนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 749,000 บาท อันย้ำนะฮะ 749,000 บาท คุ้มคุ้มเฟี้ยวเฟี้ยวแบบนี้ติดต่อเข้ามาได้เลย เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แม้แต่บาทเดียวนะฮะที่เหลืออยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวเขาค่อยมาคุยกันหน้าร้านได้ แต่โดยรวมเนี่ยที่เราดูไปเนี่ยรถมันใหม่มาก รถค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าคุณลูกค้าไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ และก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์ กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่ หรือว่ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ